สวัสดีครับพี่น้อง ต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกอีสานบ้านทุ่ง มื้อนี้จั่งใดพี่น้อง เห็นนอนปางคางอยู่นี่บ่หยังเลยครับ ต้นกล้วยเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็เตรียมไว้แล้ว มื้อนี้ปลูกแปดต้นครับพี่น้อง แปดเก้าต้นเนาะ นี่คือขุดหลุมเตรียม จะปลูกพืชต้องเตรียมดิน จะกินต้องเตรียมอาหารเนาะ นี่คือเตรียมหลุมไว้แล้วครับ ขุดหลุมผสมขี้งัว หรือปุ๋ย เอิ้นว่าปุ๋ยชีวภาพเนาะ เรียบร้อยแล้วครับ ผสมไว้แล้ว ผมเอาต้นกล้วยมาวางไว้แล้วนะ เตรียมสิปลูกแล้วครับ เพราะว่าปลูกช่วงฤดูฝนนี่แหละเนาะ ผู้เฒ่าบางคนเพิ่นก็บอกว่าปลูกช่วงเข้าพรรษานี่บ่ค่อยนิยมปลูกกล้วยช่วงเข้าพรรษา เพราะว่าเพลี้ยลง มันสิตาย มันสิใบแดงใบดำเพิ่นว่า แต่ผมก็เลยคิดว่า โอ้ย บางเทื่อความเชื่อเก่าๆ มันก็เนาะ ต้องเฮ็ด ผมปลูกแล้วมันก็บ่ได้ลงเลยครับพี่น้อง เขียวดีคัก เฮาดีอย่างหนึ่ง เฮาบ่ได้หดน้ำนำ โอ้ย แตกหน่อแล้วครับ ผมปลูกช่วงเข้าพรรษานี่แหละครับ ออกดอก แตกใบแล้วครับ งามขนาดเนาะ เบิ่งพี่น้อง ผมก็ขุดยอกๆ อยู่นะครับ ปลูกไว้ประมาณแปดต้นครับ จุดนี้เพื่อว่าหลังจากนี้ไปเนาะ เดือนนี้มันเดือนตุลาเนาะครับเนาะ ตุลา พฤศจิกา ธันวา ตุลา พฤศจิกา ธันวา มกรานี่ช่วงนี้ฝนยังมาอยู่ครับ โปรยๆ ดินเฮาก็สิบ่ฮ้อน ดินบ่ฮ้อน แล้วก็ในดินนี่ยังมีน้ำ ความชื้นของดิน ของน้ำในดินนี่ดี แล้วบางช่วงมันสิฮ้อน แล้วก็มีลมมาเนาะ ภาคอีสานลมหนาวมา บางเทื่อนี่ความร้อนของดินนี่มันเร่งให้ต้นไม้ออกรากเลยครับ ผมก็เลยมองว่าเป็นช่วงที่ดีที่สุดแล้วครับ ช่วงนี้เนาะ สิว่าปลายฝนก็ถือว่าใกล้ปลายฝนแล้วล่ะ บางเทื่อเดือนตุลาฝนมากันบ่อึดครับ มันเคยท่วมในเมืองอุบลเดือนประมาณกลางเดือนตุลานี่ ฝนมาแบบหนักเลย น้ำท่วมมะลือกือเกิดคือกันปีนั้นครับ ปี 54 เนาะ มันเว้ายากคือกันครับเนาะ แต่ว่าซั่น ผมว่าพร้อมยามใดก็ปลูกแหละ แต่ปลูกหน้าฝนนี่ดีแล้ว เฮาบ่ต้องซดน้ำ แต่ปลูกหน้าแล้งนี่เห็นบ่ อย่างท่านทนายอุทัยลาวพาปลูกหน้าแล้งนี่ โอ้ย เปลืองน้ำเลยพี่น้อง สูบน้ำขึ้นมาใส่ก้นไม้นี่ โอ้ย บ่มีน้ำก็เหี่ยวแตบแต่งละบาดนี้ เหี่ยวบ่พอใบเหลืองใบดาเขา สุดท้ายตายก็มีลางต้น ปลูกหน้าฝนนี่ที่ผมไปปลูกไว้นี่บ่มีตายจักต้นครับ ไปย่างเบิ่ง โอ้ย ติดแล้วครับ โดยเฉพาะเฮาติดปุ๋ยคอกรองพื้นนี่ ปุ๋ยคอกรองพื้นคลุกเคล้าไว้ในดินนี่ โอ้ย ติดไวครับ ติดไวพี่น้อง แล้วก็เสร็จแล้วเฮาก็เอาเฟืองกลบโคนมันไว้เนาะ ไส้เดือนก็มาชุ่มชื่นเนาะครับ ก็ผมคิดว่าทฤษฎีของผมน่าสิบ่ บ่ เอา ผู้ใดสิคิดว่าจั่งใดก็แล้วแต่ความเชื่อเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เรื่องการปลูกต้นกล้วยเข้าพรรษา ช่วงเข้าพรรษา ผมก็เลยว่า ผมสิปลูกเนาะ ผมก็เลยสิปลูก ผมก็สิแหกกฎ บ่แม่นกฎหรอกครับ มันความเชื่อดั้งเดิมของคนสมัยแต่กี้ ผมมองว่าแต่กี้มันหนึ่ง ฝนมันตกชุม สมัยแต่กี้ผู้เฒ่าเพิ่นบ่ให้ปลูก เพราะว่าปลูกแล้วมันตาย เพราะว่าน้ำมันหลายเนาะ สมัยแต่กี้ฤดูกาลหน้าฝนนี่ ฝนมันตกคักเด้สมัยแต่กี้ 3 มื้อ 3 คืนก็มีลางเทื่อ ซุมื้อนี้เป็นจั่งใดครับ ฤดูกาลมันเปลี่ยน แทบบ่ต้องกังวลเลยเนาะ เบิ่งติล่ะครับ ผมก็ปลูกแปดต้นเก้าต้นมื้อนี้ ใช้เวลาชั่วโมงกว่าเนาะ ไปขุดมา อันดับแรกขุดหลุมไว้ก่อน <laughs> ขุดหลุมแล้วก็เอาขี้งัวมาผสมไว้เก้าหลุมเนาะ อันดับขั้นต่อมาผมก็ไปขุดเอาหน่อกล้วยบัดนี้ ขุดหน่อกล้วยมาได้เก้าหน่อ แปดหน่อ เก้าหน่อ ก็ขนมาเลยครับ ขนมาวาง วางไว้ปากหลุม นี่กำลังนี่ครับ กำลังเอาลงหลุมเนาะ ความกว้างของหลุมนี่ก็ ผมบ่ได้ใช้ตามหลักเพิ่นดอกเนาะ ผมก็เอาตามที่ประสบการณ์ผมปลูก คือขุดลงไปประมาณบ่ถึง 50 เซนดีดอก ประมาณ 30 นี่แหละครับพี่น้อง 30 เซน แล้วก็อันดับแรกคือ ขี้งัวหรือปุ๋ยคอก เฮาต้องคลุกเคล้าเด้ บ่แม่นเอากองไว้เด้พี่น้อง คันเฮากองไว้ กองแล้วเอาดินเกลี่ยกลบนี่ ก็อาจสิบ่โอเคเนาะ แต่ว่าผมคลุกเคล้าใส่ดิน คือจั่งเฮาผสมกาแฟนี่พี่น้อง คือจั่งเฮาผสมกาแฟใส่กับอิหยังล่ะเพิ่นเอิ้น ขาวๆ นั่น คนๆ ให้เข้ากันเนาะ ตอนนี้เฮาก็จั่งเอาต้นกล้วยวาง แล้วก็เอาดิน เกลี่ยดินถมเนาะ แล้วก็เหยียบให้แน่นๆ นะครับ แล้วก็เฮ็ดเป็นรูปกระทะคว่ำเนาะ ให้มันโนนๆ จูบกู โนนจูบกูอยู่จักหน่อยนะครับ เหยียบนี่ ผมเหยียบบางทีครับ ผมเหยียบให้แน่นเลย ลางเทื่อก็เอาด้ามเสียมตอกลงไปอีก ให้มันแน่น แฮงแน่นแฮงดีครับต้นกล้วย เพราะว่ายิ่งแน่นยิ่งดีเนาะ สิบ่ได้โยกเยกนะครับ แล้วก็ถึงเวลาเพิ่นได้ฝนได้น้ำมา มันก็สิแน่นเข้าไปอีก แตกหน่อเร็วเด้ครับ สังเกตว่าคันต้นผมปลูกนี่ ผมเอาปุ๋ยคอกใส่แตกหน่อขึ้นมาเลย โอ้ย แน่นอนอีหลี การเฮ็ดหลุมกว้างๆ นี่บางเทื่อ หนึ่งมันเสียเวลา ผมว่ามันเสียเวลาขุดดนเนาะ ลางเทื่อขุดเฉพาะหลุมกว้างประมาณ 12 นิ้ว บรรทัด บ่ถึงไม้บรรทัดฟุตหรอกครับ ประมาณ 10 นิ้วนี่แหละครับ 9 นิ้ว 10 นิ้วนะ ความกว้างของปากหลุมครับ ประมาณเท่านั้นเด้ ผมบ่ได้เอากว้างมากเนาะ แต่ว่าพอเฮาเอาลงแล้ว เฮาคลุกเคล้าปุ๋ยคอกแล้ว เฮาเหยียบให้แน่นๆ เหยียบให้แน่นเอียดเลย มันก็แน่นดี บางเทื่อเฮาเฮ็ดหลุมใหญ่หลาย มันเหยียบมันบ่แน่นครับ บางเทื่อเวลาฝนตกมาก็ดินมัน เขาเรียกว่าดินมันอุ้มน้ำเนาะ แล้วมันก็เฮ็ดให้ต้นกล้วยเฮาล้มก็ได้ โยกเยก เพราะว่าปากหลุม หลุมมันใหญ่เด้ แต่ว่าเฮาเฮ็ดหลุมน้อยๆ นี่ ข้อดีคือกกกล้วยบ่ล้มครับพี่น้อง เหยียบลงให้แน่นเลยเนาะ แต่ว่าพื้นรองหลุมนี่เฮาใส่ปุ๋ยคอกไว้แล้ว เฮาบ่ต้องกังวลอยู่แล้วนะครับเนาะ นี่เป็นจั่งใดครับ ย้อนใส่พร้อมเด้นะ มาใกล้สิฮอดละ ต้นที่ 6 ที่ 7 มาแล้วครับ นะครับ ม่วนเด้ครับ ปลูกต้นกล้วย เพราะว่าผมมักปลูก ปลูกนำ แต่ว่าเฮาต้องปลูกในที่สูงครับ ที่สูงคือน้ำบ่ขังอะ คันเฮาสังเกตว่าฝนตกแล้วน้ำบ่ขัง หม่องใดก็ตาม น้ำบ่ขัง ปลูกได้เลยครับ ต้นกล้วยนี่ ถ้าเป็นแอ่งกระทะหรือเป็นที่ลุ่มน้ำขังนะ อย่าไปปลูก โอกาสรอดน่ะน้อยนะครับ เพราะว่าเน่าครับ มันเน่า น้ำขังแล้วก็เน่า ตายอย่างเดียว แต่คันเฮาปลูกที่โนนนี่ ที่โนนหรือที่สูงที่น้ำบ่ขังนี่ หญ้าสิหลายเด้อพี่น้อง หญ้าคาก็หลายอยู่ แต่ว่าก็บ่กังวลหรอกครับ หญ้าคาหลาย เฮาก็เครื่องตัดหญ้านำลงไปเนาะ เครื่องตัดหญ้าตัดแล้วเฮาก็เกลี่ยกลบโคนต้นกล้วย แฮงงามบาด เอาหญ้าน่ะกลบโคนเป็นปุ๋ย ไส้เดือนก็หลายครับ ไส้เดือนเขามาซ่อนไส้ใต้ต้นกล้วยงามครับ บ่ต้องเผาเลยพี่น้อง บ่ต้องเผา หญ้าคานี่อาจสิปราบบ่ยาก บางคนก็ว่าเอาสารเคมีมาโรยใส่ ก็แล้วแต่ครับ แต่ว่าวิธีปราบหญ้าคาที่ดีที่สุดก็คือ คันบ่อยากให้มันเกิดเลยก็คือใช้อันที่เขามีขายในเพจนะครับ ไอ้พลาสติกคลุมหญ้านะเนาะ กว้างเมตรหนึ่ง 2 เมตร แล้วแต่เฮาสิเลือก ยาว 20 เมตร 50 เมตร มีเบิดครับ ราคาถูกไปหามากนั่นแหละครับ วางยาวไล่ไปเลยนี่ โอ้ย บ่เหลือครับ ต้นหญ้าคานี่บ่ได้เกิดครับ เรียบร้อย โรงเรียนเจ๊กเลยครับ เจอผ้าใบหรืออันพลาสติกคลุมกำจัดวัชพืชนี่ บ่ต้องใช้สารเคมี แต่ว่าต้องมีทุนเนาะ มีงบ จักพันสองพันน่ะก็คืออยู่ครับ บ่เกิดครับหญ้าคา เรียบร้อย เสร็จมับเลย เจอลักษณะคันใช้สารเคมีหญ้าก็ตาย ตายก็เกิดอีกคือเก่าครับ แต่ว่าคันเฮาใช้อันนี้คลุมนี่บ่ตาย บ่มี หมายถึงว่าคนน่ะบ่ตาย <laughs> สัตว์ก็บ่ตายเนาะ ไส้เดือนก็บ่ตาย ดีกว่านะครับ แต่ว่าก็เอา อย่างใดแล้วแต่ผู้สะดวกเนาะ ครับผม นี่ต้นนี้ต้นสุดท้ายเด้อครับพี่น้อง ต้นนี้มาขุดจอกๆ อยู่นี่เนาะ สิแล้วแล้วครับ นี่ต้นนี้ใหญ่เติบเลยเนี่ย นี่ครับเบิ่ง โอ้ย ต้นส่ำใหญ่กว่าลำขาครับพี่น้อง ตั้งลงไป แล้วก็เกลี่ยดินใส่ เหยียบให้แน่น เอาเฟืองมากลบรอบหลังครับ ขั้นตอนสุดท้ายคือใส่เฟืองกลบโคน เขี่ยเฟืองกลบโคน เฟืองฟางข้าวนี่มันดีอย่างหนึ่ง เวลามันโดนฝน มันบ่โดนมันก็เปื่อยครับพี่น้อง เป็นปุ๋ยแบบดีเลยเนาะ ฟางข้าวนี่ถือว่าสุดยอดเลย ฟางข้าวนี่นะครับ ถือว่าดีมากนะ ฤดูการเก็บเกี่ยวบ่ต้องเผา บ่ต้องเผา บางคนเผาเนาะ เก็บไว้ดีที่สุดนี่ ถือเจอน้ำก็เน่าแล้วฟางข้าวนี่ ปลาก็ยังกินได้อีกเนาะ ปลาพวกสัตว์สิ่งมีชีวิตนำไฮ่นำนาเฮาก็ได้ปลูกเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เป็นแถวเป็นแนวมานะครับ เป็นจั่งใดพี่น้อง โอเคอยู่บ่ครับ <laughs> ปลูกกกล้วย โอ้ย กล้วยน้ำว้านี่อย่าว่าเด้อพี่น้อง หวีหนึ่ง คันขายตามชนบทบ้านเฮาก็หวีละ 30 ถ้าเขาขึ้นเขาไปขายในตลาดหวีละ 40 50 พุ้นเด้ กล้วยน้ำว้านี่ บ่ถูกเด้อพี่น้อง แต่ว่าก็เกษตรบ่ได้รวยนะ ก็คือพอได้ พออยู่พอกินประมาณนี้แหละครับ ชีวิตของเกษตรเนาะ ครับผม เนี่ยผมก็เกลี่ยดินใส่ครับ เกลี่ยดินใส่แล้วก็เหยียบให้แน่น เหยียบให้แน่น เฮ็ดเป็นรูปกระทะคว่ำนะครับ ต้นกล้วยนี่ความทนเพิ่นทนเด้ เพราะว่าลำต้นเพิ่นดูดน้ำไว้หลายแล้วเนาะ ดินช่วงนี้ ในดินนี่ยังมีน้ำหลายอยู่ ช่วงเดือนตุลานี่ครับ เดือนกันยาตุลานี่ โอ้ย น้ำยังหลายครับ ในดินบ่ต้องห่วง บ่ต้องหดน้ำครับ ชุ่มชื่นตลอดเนาะ พุ้นละ น้ำสิเริ่มหมดก็คือประมาณเดือนมกรากุมภาไป น้ำในดินสิเริ่มแห้งไปเรื่อย มีนาเมษาบัดก็สิเริ่มเบิดไปเรื่อย เริ่มมีน้ำอีกเทื่อหนึ่งก็พุ้นละครับ พฤษภาเนาะ ฝนมา แต่ว่ามันแห้งเร็วในเมืองอีสานนี่ คันได้แห้งนี่ ว้าย คราวเดียวครับ ฝนลมมา แดดมานี่ แป๊บเดียวแห้งแข็งแข็ง ดินไงกุนๆ ไปพี่น้องนะครับ เป็นจั่งใดแล้วได้บัด <coughs> เรียบร้อยนะครับ เบิ่ง เบิ่งครับ ไปละ ยกให้เบิ่งเลย นั่นครับ เรียบร้อยแล้ว แปดต้นครับพี่น้อง แปดต้น ต่อไปสิตัดใบออก ให้เหลือสามใบนะครับ โดยประมาณนั่นแหละครับ ให้เหลืออยู่สามใบแต่ละต้น เอาไว้สังเคราะห์แสงเนาะ นะครับ ติด ตอนนี้จะเป็นติดถนนนะครับ ฝั่งทางด้าน ติดริมทางถนน ดินนี่ก็เป็นดินเอามาถมใหม่พี่น้อง เป็นดินเอามาถมใหม่ก็ถือว่างามอยู่ดอก แต่ว่าผมบ่ได้ปลูกตั้งแต่ช่วงหน้าแล้ง เพราะมันแล้งหลาย ย้านมันตาย นี่คือตัดออกแล้วครับ ผมเอาฟางมากลบแล้วครับ ขั้นสุดท้าย เอาใบเอาหยังออกแล้วนะครับ ก็ถ้ารุ่นต่อไปครับ จักหน่อยก็ออกเครือแล้ว ปีหนึ่ง อายุเพิ่นประมาณ 1 ปีครบรอบ ก็สิออกเครือออกลูกเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มารับชมให้กำลังใจ ขอให้ร่ำรวยครับ ร่ำรวยสุขภาพ ร่ำรวยเงินทองเนาะ อย่าเจ็บ อย่าไข้นะครับ ขอให้มีความสุขกายสุขใจ เจอกันในคลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม